สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผม SandBoX Channel และก่อนที่เราจะไปพูดถึงตัวละคร Rosaria นะครับ ผมขอพูดถึงคลิปที่แล้วก่อน ก็คือคลิปที่ผมเปิดตู้ชายเพื่อหาตัวละคร Rosaria นะครับ ตัวละครชายออกมาใน roll ที่ประมาณ 30 และตัวละคร Rosaria ก็ออกมาใน roll ที่ประมาณ 70 ตัวละครชายที่ผมได้มาและผมไม่ค่อยดีใจ เพราะว่าผมมีตัวละครชายอยู่แล้วนะครับ และกลุ่มดาวที่ 2 ของชาย ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้มีผลดีอะไรนะครับ ผมก็เลยไม่ได้อยากได้ ผมอยากเก็บการันตี 5 ดาวไว้สำหรับตัวละครตู้หน้าดีกว่า ตัวนี้ผมก็เลยค่อนข้างเสียดายนะครับที่มันออกมาเป็นชาย ตัวละครชายก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมชอบนะครับ เพราะว่าผมเล่นจนความประทับใจถึง 10 แล้วนะครับ ตัวละครนี้เมื่อเปลี่ยนท่าเป็นดาบ 2 มือ แล้วโจมตีต่อเนื่อง มันค่อนข้างสนุกมากเลยนะครับ แต่กลุ่มดาวที่ 1 ของชายมันไม่ได้ผลดีอะไรมาก ผมก็เลยไม่ได้อยากได้อะไร เดี๋ยวเราไปดูตัวละคร Rosaria กันต่อเลยนะครับ มาดูตัวละคร Rosaria นะครับ ผมอัพไปที่เลเวล 80 ไป 90 นะครับ ส่วนพลังชีวิตได้ที่ 17,300 พลังโจมตีผมทำได้ที่ 2,000 นะครับ ส่วนพลังป้องกันอยู่ที่ 723 ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะครับ อาวุธผมใช้เป็น Dragon Spine Spear พลังโจมตีพื้นฐานอยู่ที่ 454 นะครับ แล้วก็บวกโบนัสความเสียหายกายภาพอีก 69% หอกผมเอาไว้ที่เลเวล 90 เลยนะครับ แล้วก็ขัดเกลาไปที่ 5 ด้วย ส่วนคุณสมบัติเสริมนะครับ เมื่อโจมตีปกติและชาร์จโจมตีถูกศัตรู มีโอกาส 100% ที่จะเกิด Evil Frost Icicle ขึ้นบนตัวของศัตรู และหล่นลงมาใส่ศัตรูสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง 140% ของพลังโจมตี แต่ถ้าศัตรูตกอยู่ภายใต้ผลกระทบของธาตุน้ำแข็ง ก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น 360% ของพลังโจมตี และเอฟเฟกต์นี้ก็จะเกิดขึ้นทุกๆ 10 วินาที มาดู artifact ของ Rosaria นะครับ หมวกผมใช้เป็นความแรง cri นะครับ ได้มา 62% แล้วก็ยังได้ option บวกพลังโจมตีมาอีก 8.7% ส่วน option เสริมตัวอื่นก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนถ้วยผมก็ใช้เป็นบวกพลังโจมตีไป 46.6% นะครับ และตัวนี้ก็ได้อัตรา cri มาอีก 7% ส่วนนาฬิกานะครับ ผมใช้เป็นพลังโจมตีเหมือนกัน ตัวนี้บวกพลังโจมตีมาอีก 34.8% แต่ถ้วยเป็นถ้วยสีดาวนะครับ เพราะว่าตัวนี้มี option ที่ดีที่สุดแล้วในบรรดาไอเทมทั้งหมดที่ผมมี เพราะว่าไอเทมของ Rosaria ผมใส่เป็นเซต Gladiator 4 ชิ้นนะครับ จะบวกพลังโจมตี 18% แล้วก็เพิ่มความเสียหาย การโจมตีปกติเพิ่มขึ้นอีก 35% แล้วมาดูที่ขนนกนะครับ ขนนกก็จะได้ option เสริมเป็นพลังโจมตีอีก 9.3% และได้อัตรา cri อีก 9.7% ความแรง cri อีก 20% ตัวนี้ผมว่าก็ค่อนข้างดีแล้วนะครับ ส่วนดอกไม้นะครับ ก็มี option ที่ดีๆ ก็คือพลังโจมตี 7% ได้ความแรง cri อีก 11.8% กลุ่มดาว Rosaria ของผมเป็นกลุ่มดาวศูนย์นะครับ ส่วนพรสวรรค์ ผมอัพไว้ที่เลเวล 6 ทุก skill นะครับ พลังโจมตีปกติก็อัพไว้ที่เลเวล 6 แล้วก็ได้โบนัสเสริมของชายทำให้กลายเป็นเลเวล 7 ส่วน skill E ความเสียหายก็อยู่ที่ 82 บวก 190% ส่วนถ้าไม่ตายนะครับ ก็จะเป็น 146 บวกกับ 213% แล้วก็ยังมีความเสียหายต่อเนื่องอีก 185% ที่ผมเอาไว้เลเวล 6 เพราะว่าถ้าเราอัพเพิ่มขึ้น มันต้องใช้ไอเทมตัวนี้นะครับ ที่ได้มาจากบอส และไอเทมตัวนี้มันก็ใช้สำหรับเซียวแล้วก็การอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเซียวกับการอยู่ผมก็ยังอัพไม่เต็มนะครับ ผมต้องเก็บไว้ให้การอยู่ เพราะว่าตัวละครการอยู่เป็นตัวละครที่ผมเล่นเป็นตัวหลัก เพราะฉะนั้นผมจะเก็บไว้ก่อน ในทีมผมใช้เป็นการอยู่
何でもいいわ。
โรเซเลีย
残業以外ならね。
ซิงชิว แล้วก็ชายนะครับ เพื่อจะได้ทำ combo แช่แข็งนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
この件はわかるかい？雨描きがたし。
この仕事は排除するべきですね。
何の。
瑠璃のように落ちなさい。
逃げられるかな？パーフェクト。よやはっ。許さない。
部外者。
許さない。震えなさい。
เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกับ monster ตัวนี้ดูนะครับ
諦めて。
隙を見せるのはほんの一
歌よに。
瑠璃のように落ちなさい。召喚化粧。
許さない。
พลังโจมตีปกติ critical ก็ประมาณ 2,000 นะครับ
諦めて。
この件はわかるかい？股間奥義。
岩王帝君のために。
許さない。いや、そこ。諦めて。
เดี๋ยวมาดูการทดสอบกันดูนะครับ ผมใส่อาหารเพิ่ม critical
隙を見せるのはほんの一瞬だ。
許さない。眠るのよ。いや、許さない。諦めて。
え
股間奥義。許さない。
大丈夫です。風雪の縮図。
眠るのよ。それ。許さない。諦めて。パーディクト。許さない。諦めて。許さない。
จากทดสอบที่ผ่านไปนะครับ เป็น Dragon Spy Spear แล้วผมจะใช้เป็นหอก BP นะครับ ตัวนี้จะได้ อัตราคลีเพิ่มขึ้น 36.8% แล้วก็ เอฟเฟกต์เสริมก็จะเป็น เมื่อมีศัตรูอย่างน้อย 2 ตัว อยู่ใกล้ตัวก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 16% และพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก 16% แต่ถ้ามีศัตรูน้อยกว่า 2 ตัว ก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 24% เดี๋ยวมาลองทดสอบดูครับว่าจะเป็นยังไง
た。
雨描きがたし。歌よに。
ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าอัตรา critical ก็จะเกิดขึ้นได้บ่อย
この仕事は排除するべきですね。
動く。止水の矢。
แล้วก็การโจมตี skill ธาตุก็จะแรงขึ้นด้วยจากเอฟเฟกต์ของหอกนะครับ
部外者禁止。
แต่ว่าการโจมตีปกติก็จะแรงไม่เท่ากับหอก แต่การโจมตีปกติก็จะไม่รุนแรงเท่ากับหอก
面倒ね。
แล้วก็ Spy Spear นะครับ
おさわり。この仕事は排除するべきですね。
いや、許さない。
この件はわかるかい？あゆる。
諦め。
隙を見せるのはほんの一瞬。
許さない。よ。震えなさい。諦め。
จากการทดสอบที่ผ่านมานะครับ จะเน้นไปทางด้านการโจมตีกายภาพเป็นหลัก แล้วก็ ออกมาเป็นตัว DPS นะครับ แล้วต่อไปผมจะทดสอบด้วยการใช้หอก BP ส่วน Artifact ก็จะเป็น Artifact น้ำแข็งนะครับ
モンドってそういうところでしょ。
เดี๋ยวมาดูครับเซตนี้จะเป็นยังไง
部外者禁止。
この件はわかるかい？タユルコ。
風雪の縮図。部外者禁止。
許さない。パーフェクト。
ก็เพิ่มอัตรา critical นะครับ
そこ。諦め。
การ critical เมื่อศัตรูถูกแช่แข็ง การ critical แทบจะ 100% เลยนะครับ
お触り禁止。
眠るのよ。諦め。
痛いから我慢しろよ。
お触り禁止。この仕事は排除するべきです。
タユル。
許さない。パーフェクト。
いや。
Damage ที่ทำได้ส่วนใหญ่จะมาจาก skill ท่าไม่ตายของซิงชิวนะครับ จากการใส่เซตน้ำแข็งนะครับ จะได้โบนัสความเสียหายน้ำแข็ง ซึ่งจะทำให้เราใช้ skill ได้แรงขึ้น แล้วก็จะมีโอกาสเพิ่ม critical ด้วย เมื่อใส่ครบ 4 ชิ้นนะครับ เมื่อศัตรูติดธาตุน้ำแข็ง ก็จะเพิ่มอัตรา cri 20% แล้วถ้าศัตรูถูกแช่แข็งก็จะเพิ่มขึ้นอีก 20% ก็เท่ากับเป็น 40% เลยนะครับ แล้ว status รวมตอนนี้อัตรา cri อยู่ที่ 69% ถ้าศัตรูแช่แข็ง อัตรา cri ก็จะกลายเป็น 100% เลยนะครับ จากการทดสอบหลายอย่างก็จะเห็นได้แล้วนะครับว่า Rosaria สามารถเล่นได้หลายแบบ จะเล่นเป็น DPS โจมตีปกติ หรือว่า
何でもいいわ。
จะเล่นเป็น DPS สายน้ำแข็ง
残業以外ならね。
และ Rosaria ก็ยังมาใช้เป็นตัว support ธาตุน้ำแข็งได้ด้วยนะครับ ที่ผมทดสอบเป็นแค่ combo frost นะครับ และยังสามารถทำ combo ละลายที่เล่นคู่กับไฟได้ด้วย ตัวนั้นอาจจะรุนแรงกว่านะครับ ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของแต่ละคน และตัวละครแต่ละตัวก็มีวิธีการเล่นคนละแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบสไตล์การเล่นและความถนัดของแต่ละคนนะครับ ตัวอย่างของ Rosaria ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ด้วย ฝากกด LIKE กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ